อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ข้าวโพดอ่อนผัดไก่สับ ราดบนข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง รสชาติอร่อยกลมกล่อม บอกเลยว่าเมนูนี้ เมนูโปรดประโยชน์เยอะ เห็นแบบนี้แล้วต้องจัดเลยค่ะ ไปเริ่มขั้นตอนแรกกันค่ะ นำกระเทียมมาหั่น หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ นำต้นหอมมาตัดส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อน นำข้าวโพดอ่อนนำมาหั่นเฉียง ตามด้วยหั่นไก่ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ตามด้วยหั่นพริก นำข้าวโพดอ่อนที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาล้างทำความสะอาด จากนั้นเราไปเริ่มขั้นตอนการผัดข้าวโพดอ่อนผัดไก่สับกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่ไก่สับลงไป จากนั้นเจียวให้หอม ผัดกระเทียมจนหอมแล้วใส่ไก่สับลงไป ผัดให้ไก่สุก จากนั้นเรามาปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อนชา จากนั้นผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่ข้าวโพดอ่อนลงไป ใช้เวลาผัดสักครู่หนึ่งเพื่อให้ข้าวโพดอ่อนสุก จากนั้นใส่พริกลงไป สุดท้ายตามด้วยต้นหอม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดเตา ตักใส่จานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูข้าวโพดอ่อนผัดไก่สับ บอกได้เลยว่าเมนูนี้ราดบนข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง ผัดอย่างไรให้สีสวยอร่อยเข้มข้นน่าทาน เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ